ไหร่ข้าวจะมาส่งอ่ะ หนูหิวข้าวจนแบบว่าสั่นไปหมดแล้ว สั่นแบบเนี้ย หิวข้าวจนสั่นท่านี้ไปหมดแล้ว พี่ๆคะหนูหิวข้าวจนตัวหนูสั่นไปหมดแล้วค่ะ ซิงเหรอ หนูหิวข้าวจนหนูสั่นไปหมดแล้วอ่ะพี่ปัง เอ้าเห็นไหมล่ะ พี่เบิร์ดขอบคุณนะคะ หนูหิวข้าวมากเลย มันดูเซ็กซี่ตรงไหนวะ ไม่รู้สึกเว้ยเฮ้ย ตายด้านหมดแล้วมั้งเนี่ย ไปบวชไหม
习惯被依赖
你给我这一辈子都不想失恋的爱。
相信
พี่พี่สวัสดีนะ
就是星辰大
Hello, hi.
剧情
Hi, what's your name?
更改，是命运最好的安排。你是我
这一辈子都不想失恋的爱。ดูสิวเม็ดนี้หนูดี มันไม่ยุบสักทีอ่ะ
把手轻轻放
หิว พี่พี่คะหนูหิวข้าวจนสั่นไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ เบื่อจัง พี่บอยหนูหิวข้าวจนสั่นไปหมดแล้ว
你个旅行的天才，
สนุกว่ะ
熬过失去你漫长
แม่งเอ้ย หนูหิวไม่ไหว
担心没人
มันสั่นไปหมดแล้วอ่ะพี่บอยทำไงดี บินแม่งอีกรอบอ่ะ พี่ป้าบอกกูนะ
我猜你一定也会想念我
โหพี่ปั๊ม ถ้าเวลตันของขวัญอันนั้นได้ส่งไป5,000แล้วนะ เพราะว่ามัน50อันตัน
只要你肯回头望，
เยอะเอาเรื่อง สมควรหมดตัว
会发现我一直都
เผลอๆเกิน50อะ
你给我这一辈子都不想失联的爱，你的每条讯息都是心跳节拍，每秒
SVP 2ไง SVP 2ก็32,000ขึ้น
时间你
S3 ปะล่ะ ยังไม่เคย S3 นี่ ลองเปล่าพี่ปั๊ม ลองเปล่าลองเปล่าหนูเป็นกำลังใจให้ ถ้าไม่รู้จะเอาไปลงห้องไหนลงห้องหนูก็ได้ไม่ติดเลย ไม่ติดเลยนิดเดียว ส่งให้น้องเรือล่มในหนองทองจะไปไหน เอามาไหม
你爱
เท่ ไม่ได้อะไรเลยเท่
这一辈子。
不想失恋的爱，就算你的呼吸远在千山之外，请你相信我给的爱，值得你要。
สวัสดีนะคะ พี่คุณชงายสวัสดีค่ะ你希我手一边是那不线 อุ้ยไม่เอาเพลงนี้ เบื่อเกาหลีแล้ว